ครับ จากที่เราได้ ล่องแพมาดู วังพระนารายณ์นะครับ มันก็คือตอนนี้มันปัญหามันคือมันขุ่นนิดนึงก็เลยเห็นไม่ชัดเท่าไหร่
ตายไม่เคยเลย
อ่ะ
บอกว่ายืนแล้วไกล เห็นชัดละแบบ ควรอีกควรอีก เห็นแก้วเลย
เอาเจ้
อ้าว โอ้ ถึงละ
ย่อ
พระธิดา พระธิดากับพระราชาเกี่ยวแล้ว
โอ้โหมีเกี้ยวมาต้อนรับ
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวไม่หนาว
บ่หนาวข้าก็ไตตีกันเกิ๊ก
บ้า
โอ้มีสนมต้อนรับเลยอ่ะสุดยอด
มันลึกอยู่เนาะพอโดดอยู่
ยืนได้ยืนได้แจ็ค
เย้
หมอแจ็คโดนเลยตุ้ม
ลงแล้ว
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย1 2 3
กูจะตกแล้วจ้า คำเอา
โอ้ยเห็น
คำเอาได้แค่นั้น
ไหนคะ
นี่ สุดยอดสุดยอด
โอ้พลังเจ็ต เทอร์โบเทอร์โบ
ตอนนี้ผมกำลังทำตัวเป็นไอพ่นอยู่ฮะ
เออนั่นนี่หมอสาวสีคนเดียวพ่อ
เฮ้ยเร็วว่ะเร็วว่ะใช้ได้ว่ะ ไอ้เชี่ยเร็วมาก
ไอ้เหี้ย
ได้
เหนื่อยเนี่ย
เร็ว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 จริงเร็วจริง
ถึงแล้วแหละนี่มาเราก็ต้องกลับเลย
กลับมาดูอีกไม่ได้เหรออยากดูอยู่นะ
ครับดูไหมอันนี้มันหักขวา
เฮ้ยมันไปบ้างไหมนี่ มันไปบ้างไหมนี่ครับ
ไปเท่าที่เขาพายนี่นะคะ อุ้ยหนาว ใครบอกว่าน้ำอุ่นนะเนี่ย ติดด้วย
ไอ้เชี่ยมันเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ยแจ็คตามมาหนีมันไอ้พาหนีมัน
นี่มัน
โจมตีมันโจมตีมัน
ดีแดดิ
โจมตีโจมตีให้มันตามมามันว่ายตามไม่ทันหรอกมันเหนื่อยแล้ว แจ็คมึงตายแน่มึง หนีมันว่ายตามไม่ทันแล้วมึง
โจมตีมันโจมตีมัน
มันลำบาก
ไอ้เชี่ยแจ็คว่ายน้ำเก่งว่ะ
สุดยอดอะมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วไม่พูดแล้ว
หมดแรงแล้ว มาเกาะแล้วมึงมาตีขาช่วยเพื่อนเขา
กูหมดแรงแล้ววะ
ตีขาช่วยเพื่อนเขาเร็ว
ไม่ได้แล้วกูหมดแรงแล้ว
ไอ้เหี้ย เป็นคนที่รู้ limit ตัวเองขนาดนั้น
ตุ๊ด เฮ้ยกู ตีถอยหลังได้เว้ย
งั้นกูตีต้านพี่เขาเลย
เนาะทำเพื่ออะไรอะ
บ้าทำไม เอาเหรอมันจะนิ่งไป เฮ้ยพอแล้วเลิกถ่ายได้แล้ว ถ่าย
นะครับจบคลิปแล้วครับกับ พระนารายณ์ ประทนศิลป์มหาราช
เหนื่อยมาก
นะ น้ำยืน ก็ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างครับตามกำลังศรัทธา
เฮ้ยมือกูสั่นจริงๆว่ะ
สั่นเนี่ยหนาวเด็ อันนี้เราก็ต้องเดินกลับผ่านป่าดงดิบไปอีก16 กิโลนะครับแต่ว่าเราคงจะเดินชิวๆไม่เหมือนตอนมาแล้วที่รีบมา ไปทางที่เท้าบ้างครับ
โคตรรีบมาเนาะเราเนาะ เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยครับเหนื่อยสุดๆเลย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับแพครับ
แผลมันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันดึงไว้อะ
ตัวใหญ่มากเลย
เมื่อกี้
ไม่
ผม
ได้
ที่มันใส่กางเกงสีขาวหรือเปล่าครับ
สัมผัสเหมือนเกล็ดครับมันเกล็ดยาวๆไม่รู้จะเป็นเกล็ดพญานาค
อ๋อกดดันแล้วกดดันแล้ว
มีเกล็ด
เจ็บ
เฮ้ยมันฟ้าขึ้นจริงวะ
แต่ถ้าเป็นเกล็ดเพชรสาวๆที่ติดตามตัวชมไม่ใช่
เกล็ดเพชรไม่เกี่ยวแล้ว
อยู่ในตามปลอกหมอนปลอกอะไรในห้องมะพร้าวมะพร้าวไม่ได้ใช้เกล็ดเพชรไม่มีเกล็ดเพชรที่ผู้หญิงก็ชอบใช้กัน
อ๋อ
ไม่น่าสนใจครับอันนี้ต้องสืบสวนต่อไป
ติดเต็มด้วยครับ เดี๋ยว
บางทีก็ไปติดที่ท้องน้อยบ้างน่า สนใจอยู่
กดดันเลย ไม่มีผลเนาะ
มีผลอยู่แต่ไม่มี
<laughs>